สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพี่บัณฑิตดีเด่น จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปริญญานิเทศศาสตร์บัณฑิต พี่ธนายุสุนทรโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยขอให้พี่เล่าประวัติส่วนตัวสักเล็กน้อยครับ
ได้ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับผม ผมนายธนายุทธสุนทรโรจน์นะครับผม จบจากปริญญานิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับผม คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับผม
ครับแล้วพี่มีเทคนิคยังไงบ้างครับผมที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับผม
จริงๆต้องต้องบอกเลยว่าพอเป็นสาขานิเทศศาสตร์เนาะการทำงานอ่ะมันเป็นการทำงานเป็นทีมซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการทำงานก็คือการสื่อสาร เมื่อเราสื่อสารกับทุกคนได้การทำงานมันก็จะผ่านไปได้ง่ายขึ้นครับผม
ครับ แล้วพี่มีความรู้สึกยังไงครับผมกับการได้รับตำแหน่งในครั้งนี้ครับ
ก็ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจมากด้วยหลังจากที่ เราผ่านอะไรมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานที่มหามหาวิทยาลัยไม่ได้สอนแค่เฉพาะวิชาการยังสอนเรื่องการทำงานแล้วก็การเข้าสังคมที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้ว ปริญญาหรือว่าเกียรติเกียรตินิยมอันอันดับหนึ่งเนี่ยที่ได้มาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ดีใจมากๆครับผมแล้วก็เต็มที่กับมันครับผม
แล้วพี่มีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อสังคมโดยมีจิตสาธารณะยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆจิตสาธารจิตสาธารณะที่ดีก็คือการอยู่ร่วมกับสังคมนะครับผม ผมยึดมั่นมาตลอดว่าการอยู่ร่วมกับสังคมได้เนี่ยก็ต้องเอ่อเราเป็นคนดียึดมั่นในสิ่งที่ดีครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราคิดดีทำดีไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งสิ่งที่เราจะทำได้นะครับผม
ครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้พี่แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ในวันนี้ด้วยครับ
ได้ครับก็ congratulation นะครับผมสำหรับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่ ได้รับปริญญาในครั้งนี้นะครับผมก็หวังว่าประสบการณ์ที่ได้ร่ำเรียนมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการหรือว่าด้านการทำงานร่วมกันก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อไปในอนาคตและก็อยากจะให้ทุกๆคนในฐานะบัณฑิต ราชภัฏพระนครเป็นคนดีต่อสังคมนะครับผม
ครับต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่บัณฑิตดีเด่นจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พี่ธนายุสุนทรโรจน์ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ